That ass back like a boom, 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 boom.
รายงานผลฟุตบอลที่น่าสนใจ รายงานถูก รายงานไว ต้องที่ทีเด็ดเซเว่นมัมเท่านั้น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 
ผลฟุตบอลที่น่าสนใจประจำคืนวันพฤหัสที่ แปด สิงหาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสี่ มีดังต่อไปนี้ ผลฟุตบอลอียิปต์พรีเมียร์ลีก มาส เอฟ ซี แพ้ ซามาเล็ก ศูนย์หนึ่ง สโมฮา เอส ซี แพ้ อันอาลีไคโร ศูนย์หนึ่ง ผลฟุตบอลไอร์แลนด์ดิวิชั่นหนึ่ง อาฟตูเรดดิ้ง เสมอเรกเนียเลจาวิก หนึ่งหนึ่ง เคปราวิก ชนะกรินดาวิก สองหนึ่ง ผลฟุตบอลอาร์เจนตินาลีกาโปรเฟสชั่นแนล อาร์เจนติโนสจูเนียร์เสมอ ซาเมียนโตเดจูนิน ศูนย์ศูนย์ ผลฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบคัดเลือก แทรบซอนสปอร์ แพ้ เอส เค ราปิดเวียนนา ศูนย์หนึ่ง โมดชนะ เซอร์เคิลบรูก สามศูนย์ เค แอล ครักวิก ชนะ โบแลส บัญญาลูกา สองหนึ่ง พานาธิไนกอส แพ้อาแจก ศูนย์หนึ่ง ปาติซานเบลเกรด แพ้ ลูกาโน ศูนย์หนึ่ง ยูอีซานตาโคโลมา แพ้ ลิกัสฟุตบอลาสโกลา ศูนย์สอง คริสบาส คริปวิบลี แพ้ วิกตอเรียพันเซน หนึ่งสอง ลิเยกา เสมอ อัพสบอก หนึ่งหนึ่ง เอ็น เค เซลเย่ ชนะ แชมร็อกโรเวอร์ หนึ่งศูนย์ ดินาโมมินชนะ ลินคอนเลสอิมเพส สองศูนย์ สปอร์ติ้งบากา เสมอ เซอร์เวส ศูนย์ศูนย์ ผลฟุตบอลโบลิเวียโปรเฟสชั่นแนลฟุตบอลลีก เรอัลซานตาครูซ แพ้ เดอะสตรองเกส หนึ่งสอง ผลฟุตบอลยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือก เอฟ เค ออดา ชนะ คริต้าจิลาน หนึ่งศูนย์ ออดาบาซี่ไชเคน แพ้ พิวนิกเยเลวาน ศูนย์หนึ่ง เอฟ ซี อารารัตอาร์เมเนีย แพ้ ปุสกัสอาคาเดเมีย ศูนย์หนึ่ง เอฟ ซี ไอบีเรีย หนึ่งเก้าเก้าเก้า แพ้ อิสตันบูลบาซักเซฮี ศูนย์หนึ่ง เอช เจ เค เฮลซิงกิ ชนะ เดซิกตูซี่ หนึ่งศูนย์ เอฟ เค มาลาดาโบเลสลาฟ เสมอ ฮาโปเอลเบียชีวา หนึ่งหนึ่ง อิเวสเทมเปเล่ เสมอ เยอร์กาเดน หนึ่งหนึ่ง ซีเคบอก เสมอ เค เอ เอ เกน สองสอง เอ็ม เอฟ เค ลูซอมเบล็อก เสมอ ไฮดุกสปิส ศู ศูนย์ศูนย์ โอลิมปิจาลจุบจาน่าชนะเชอริฟติราสโพล สามศูนย์ บอนบี้ไอเอฟแพ้ลิเกียวอร์ซอ สองสาม เอฟซีซูริกแพ้วิกตอเรียกิมาไล ศูนย์สาม โอโมเนียนิโคเชียชนะแฟร์เฮวาเอฟซี หนึ่งศูนย์ เอฟซี ซีเอสเคเอ หนึ่งเก้าสี่แปด โซเฟีย ชนะปาฟอสเอฟซี สองหนึ่ง เอฟซีบอลคานแพ้ลานี่เอฟซี ศูนย์หนึ่ง โบเตฟพอสดิฟชนะสลินสคีมอสตา สองหนึ่ง โอซีเยกเสมอซีลาพีเอฟเค หนึ่งหนึ่ง มัคคาบีเปตาทิกวาแพ้ ซีเอฟอาร์ครูซ ศูนย์หนึ่ง คินมาล็อกเสมอทอมโซ สองสอง เอฟซีคอวินุนฮูเนโดอาลาแพ้ เอฟซีแอสทาน่า หนึ่งสอง ไวกิงเกอร์เล็กยาวิกเสมอฟอร่าทาลิน หนึ่งหนึ่ง มาริบอร์ชนะโวโวดิน่าโนวีแซ สองหนึ่ง สปาร์ตักเทอร์นาวาชนะวิสลาคราครอฟ สามหนึ่ง เซนต์แพทริกแอตเลติกชนะซาบาเอฟเค หนึ่งศูนย์ เซนต์เมียเรนเสมอบราหนึ่งหนึ่ง ผลฟุตบอลโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ในปารีส โมร็อกโก ยู ยี่สิบสาม ชนะอียิปต์ ยู ยี่สิบสาม หกศูนย์ สนใจลงพื้นที่โฆษณาติดต่อทีเด็ดเจ็ดมัม แอท จีเมล ดอท คอม ทีเด็ดเจ็ดแม่รายงาน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆช็อตเด็ดๆ by ทีเด็ดเจ็ดแม่นะครับ